สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าวันนี้เราซื้ออะไรกันดีนะครับผมไปเดินดูกันนะครับ ไปกันเลย แล้วมุม high grade นะครับ high grade ก็มี marasai นะอีฟิต นะครับ มาเพิ่มนะ แล้วก็มียานะครับผม เฟสแจมเบอร์นะ แล้วก็เซนซ่านะครับ marasai เขียวแดงมาครบเลยนะ แล้วก็นี่ กษัตริยานะครับผม ใช่ อันนี้ร่างปกตินะ นี่นะครับฝั่งนี้ ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ มีเซต้าพัทนะครับ พ่อยูนิคอร์น ก็ไฮนิวกันดั้มนะครับ ก็นิวกันดั้ม มีซาซาบีด้วยนะครับ โอเค ฝั่ง high grade ก็มีประมาณนี้นะ วันนี้มันจะมันจะมืดๆหน่อยนะ พอเห็นกันนะ อ่าผมจะช้าเห็นตัวหนังสือแล้วกัน รีบไงซื้อของด้วยแล้วก็ต้องถ่ายของด้วยนะ โอเค ไปต่อเลยครับ ดู อาร์ จี บ้างครับ มีมาใหม่นะ นี่นานๆมานะครับ ยูนิคอร์นนะ Full Armor นะครับ ผมว่าหมดล็อตนี้แล้วอีกนานเลยกว่าจะรีมานะเพื่อนอาจจะหลายเดือนหน่อย สนใจก็รีบมานะครับ ตอนนี้มีเหลืออยู่ ซีอองก็มีนะ โอเค ไปต่อเลยครับ แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับ มีซาซาบีด้วยนะ อ๋อ ยูนิคอร์น Full Armor ยังมีอยู่นะ ห้ากล่อง สิบกล่อง ประมาณสิบเอ็ดกล่อง แล้วก็มี ซาซาบีแล้วตอนนี้เหลือสองกล่อง นี่นะครับ ภาค Origin นะ นานๆจะมีของครบๆนะ Origin เนี่ย
ตอนเช้ายังเต็มตอนนี้ <laughs> แหว่งแล้ว
ใจใจแหว่งแล้ว
แหว่งแล้วฮะแหว่งแล้วเร็วไปแล้วฮะเนี่ย
อาร์ จี เอ็ม Intercept นะครับ กันแคนนอนนะ ภาค Origin นี่ นี่ตัวสีขาวนะซาคุ
มีแซกเขียวด้วย
โอ้โห มีสาเขียวด้วย เฮ้ย
แซกวันแซกวัน
ใช่ครับวันเหลือกล่องเดียวด้วย
กล่องเดียวนะ
โอ้มาอย่างมาน้อยมากเลย รู้สึกเขาจะไปขุดมาตามห้างมะเนี่ย
ใช่ใช่
กล่องกล่องบุบบุบ
กล่องกล่องบุบแต่ว่ามี damage แต่ว่าเนื้อโมยังได้
เนื้อโมดี
เนื้อโมยังได้อยู่นะเนื้อโมแต่กล่องก็อาจจะไม่สวยแต่ว่าเนื้อโม
นี่ ใช่ มีตัวนึง
ยังไม่หักไม่ไม่หักไม่เป็นไร
โอ้โห นี่เห็นไหม Origin นี่เห็นไหม เนื้อโมเขาดีอยู่นะ
เนื้อโมดีอยู่ แผงยังอยู่ครบไม่หัก สติกเกอร์มี decal ด้วยรุ่นนี้ โอ้โห มีแถม decal ด้วย
เออ
อ๋อ
มันเป็น origin ไง
origin นะพี่เนาะต้องต้องยิ่งใหญ่นิดนึง
origin มันต้อง
ตามสไตล์ทุนโฟ
ใช่ นี่ เอช จี ยู ซี นะครับ มี Narrative Taxi มานะ น่าจัดเหลือเกิน เอฟ เก้าสิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่ไม่รีมาเกือบสิบปีนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะเพื่อน เป็น high grade นะครับ มีคอสโบนะ เอ็กซ์ วัน โล่งเลยหมดไปแล้วตัวหนึ่ง ผมหยิบมาได้กล่องหนึ่งนะ
เนี่ยแต่หมดไป
เนี่ยหมดไปแล้วนะ ผมให้ดูตัวอย่างนะ อันนี้ซื้อแล้ว มันจะอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้นี่ครับชลัมการัสนะครับ แล้วก็ กันดั้ม X นะครับ โอเค โอ้ขอโทษทีที่บังแสงนะ อันนี้นี่ครับ high grade นะก็ origin นะครับ เราก็มาที่ภาค ดับเบิลโอ กันบ้างนะครับ นี่มียา ดับเบิลโอ ไลเซอร์มานะ น่าเล่นนะเพื่อน น่าเก็บดี ราคา สี่ร้อย นะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนนะ ลดไปอีก ร้อยกว่าบาท เหลือ สองร้อยกว่าบาทเอง โอเคครับผม นี่กันดั้ม high grade ซาลาวีกันดั้ม นี่ก็หายไปพักหนึ่งนะ high grade โอเค นี่เหมือนเขาไปขุดมาจากห้างเลยนะ ใช่ นี่แล้วก็มีตัวเบสภาค ดับเบิลโอ เต็มเลยนะ มีตัว เอ้ย จริงๆตัวเบสสวยนะ ผมบอกให้ฟัง
ได้บางคนเขาถ่ายตัวเบสเลยนะ
ตัวเบสเนี่ย ตัวเบสเนี่ยไปทำฉากประกอบฉากสวยมากเลยนะ
เอาแบบตีนะ action base ตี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 แบบตัวเอกเลย
ใช่
หกร้อยยังไม่ลดนะเนี่ย
โอเคครับผม ต่อเลยนะ นี่ฟอร์ดอินเพาก็มานะครับ อันนี้มาเรามาที่ภาคซีดบ้างนะ โอเคครับผม นี่ต่อกันเลยนะนี่ ภาควิงนะครับผมไฮเกตภาควิงนะ ไม่มีแล้วด้วยเดสไซมีแต่แซนล็อกแล้วก็ เฉินหลงนะ โอเคครับ นี่วันนี้ เอส ดี มาเพิ่มเติมนะครับ ไปต่อเลยครับ เรามาที่ภาคบิวกันดั้มกันบ้างนะครับโหนี่ก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะไม่น้อยนะ นี่เลยนะครับกับตันซีอองนะครับผม นิวซีอองกันดั้มนะตามมาด้วยนะครับ จี พี ลาเซ่ ทูเทน นะครับผมโอ้โหนี่วูปู มาครบเลยนะ มิซาซาบีก็มีนะครับ เอ ทู แซด กันดั้มโอ้โห ไลติ้งกันดั้มโอเคเยอะมากเพื่อนใครชอบตัวไหนมาจัดนะครับผม กันดั้ม อี แซด ก็มีนะครับ อาไกก้าก็มีนะครับผม ตัวคนก็มีนะครบๆเลยวันนี้ นะครับ โอเควันนี้พักบิวมีเยอะอยู่ นี่ถ่ายรูปให้แฟนๆสาวกภาคบิวเขาดูกันหน่อย นะครับ โอเค โอเคเราไปต่อเลยนะครับ นี่พอดีเจอกับสาวกบิววันนี้ได้ตัวอะไรไปครับผม
โอ้ได้มิสซาซาบิครับกับเมกาชิกิไปครับ
อ๋อนี่เมกาชิกิผมชอบอยู่นะสวยนี่เมกาชิกิเห็นไหม
ใกล้หมดแล้วนะพี่เหลืออยู่แค่อีกกล่องเดียวครับ
ใกล้หมด เฮ้ยเหลืออีกกล่องเดียวด้วยจริงๆมิซาซาบิกล่องเดียวแล้วนะครับผมเห็นไหมเพื่อนๆก็ชี้เป้าแล้วนะ
มิสซาซาบิก็กล่องเดียวแล้วครับ
อันนี้เป็นแฟนตัวยงภาคบิวนะ นี่ของเยอะวางไว้ก่อน <laughs> โอเค ไปเลยภาคบิวผมก็ยังเก็บไม่หมดนะผม เก็บจากตัว เอ็ม จี มัน
อ๋อไอเอ็มจีมันทำมาน้อย
ใช่ เอ็ม จี มันทำมาน้อย
น้อยมากแบบไม่รู้จะตามยังไงเอ็มจี
ใช่
อยากตามนะพี่แต่ว่าตามไม่ได้เพราะว่ามันน้อยเกิน
แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับมีอยู่ข้างล่างนะ เอ็น ที วัน นะตัวนี้สวยอยู่นะ นี่สำหรับ เอ็น ที วัน นะครับตัวนี้สวยอยู่นะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะ เนี่ยวันนี้ผมก็เดินมาเจอน้องแซนนะครับผม สวัสดีครับน้องแซนมาเดินเล่นนะวันนี้
เดี๋ยวเลยครับ ในกันดั้มหมดไปครึ่งมือนะ
นี่วันนี้น้องแซนซื้อถุงไหนถุงนั้นเหรอ
ส่งดับเบิลโอล้วนเลยฮะดูได้มาดูได้มาชมได้ชมได้
อ๋อนะ เดี๋ยวไหนดูดิวันนี้น้องแซนซื้ออะไรบ้าง
ชมได้ฮะโม
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะ
เกินสิบห้าปีจัดมาส่วนมากก็
ปึ๊บเรามาดูน้องแซนซื้ออะไรบ้างครับผม
หมดไปเยอะ
อืม
ไอซ์กันดั้มกับริบอนตัวนี้เป็น type เดียวกันฮะเป็นอันนี้เป็นคนต้นแบบก่อนไอซ์กันดั้มพอไอซ์กันดั้ม
โอ้โห
อ่าตัวนี้มาเป็นต้นแบบ ก็ตอนนี้มาก็เป็นรุ่นที่สองชื่อริบอนนะริบอนกันดั้มเป็นตัวบอสใหญ่ในภาคดับเบิลโอฮะ อ่ะอันนี้อาริออสอันนี้พี่เต้ก็มีเหมือนกันพี่เต้ก็ซื้อเหมือนกันอันนี้อาริออส
ใช่เลยอ่ะ
ร่างติดอาวุธหนัก
นั่นแหละ
ที เอ็น เอช ดับเบิลยู แต่ว่าจะมี อาวุธติดไว้ข้างหลังด้วยฮะ แล้วก็มีปืน แบบนี้ฮะสามารถตัวนี้สามารถแปลงร่างเป็น Mobile Armor ได้ฮะเป็นร่าง ยานได้ มีดาบให้สองคู่ฮะ คนขับก็คือฮาเลลูยาฮาพิซึมฮะเป็นคนสองบุคลิก บุคลิกดีกับบุคลิกโรคจิต
<laughs>
ชอบโวยวาย ครับหมดแล้วฮะแล้วก็ตัวไอกันตามกัน
เรา พี่ก็มีสองบุคลิกนะ
แล้วพี่บุคลิกอะไรพี่
มีสองร่างมันจะมีร่างอีโคอ่ะ
อีโค
คือกูแดกประหยัดมากเลยร่างนั้นนะ
โอ้ โอเคพี่อีกร่างหนึ่งอะพี่
<laughs> อีกร่างหนึ่งก็เดินซื้อกันดั้มพอพอซื้อเสร็จปุ๊บกูแปลงร่างเป็นอีโค
โอเค แล้วก็นั่งมาเสียใจใช่ไหม มานั่งซื้อผมไม่น่าซื้อเลย
<laughs> มีสองร่าง
ครับ ครับครับครับ
นี่น้องแซนนะเขาก็เป็นคนชอบ
บ้านดับเบิลโอชอบชอบมาก
ดับเบิลโอนะ เขาชอบมากเลยนะ
ตอบไปเยอะมากเลยนะ
เพื่อนๆมาเดินเล่นแล้วก็ถ้านั่งรอแฟนช้อปปิ้งหรือนั่งรอเพื่อนก็ หรือนั่งรออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถมานั่งต่อกันดั้มได้นะครับเข้าเวลา นี่ลูกลูกชายผม ต่อพอๆกันนะความเร็วในการต่อ ต่อได้เหมือนกัน ก็ต่อทันพี่ๆเขานะ อืม อ๋อต่อขาแล้วขึ้นน่องแล้วใกล้เสร็จแล้วเหมือนกัน นี่นี่นี่เขาก็ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกันเนาะ
โอเค ลงไหมลงไหมลงลงลง
หลังจากใช้เวลาต่อไปกันไปประมาณสัก สิบกว่านาทียี่สิบนาทีนะครับก็เสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่เช็ครายละเอียดกันนะเอากลับไปตัดเส้นนะ ติดดีคอติดติ๊กเกอร์กันที่บ้าน อ้าว นี่พี่เอางาน masterpiece เหรอพี่
พี่เข้ามาที่หลังพี่ พี่มาที่หลัง
อ๋อพี่อ๋อพี่มาทีหลังอ๋อไม่ใช่ไม่ผิดไม่ผิด
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาตอนเป็นเขาต่อเป็นแต่เขามาที่หลัง
โอเคไม่ผิดไม่ผิดพี่มาทีหลังโอ้โหพี่ต่อให้ก่อนนี่เอง
เออ
อ่าเหลือของน้องทีมนะอ๋อเสร็จแล้วนี่ลูก นี่ โอ้โห ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้
โชว์โชว์
เก่งมากเลยน้องทีม
ครับ
ไหนโชว์โชว์หน่อยสิโชว์หน่อยเออ นี่ฝีมือตัวเองเลยนะ นี่ครับถือว่าเก่งนะต่อเองทำเอง
คือไปถ่ายคู่กัน
เอาไปถ่ายคู่กับพี่ก็หน่อยไป
ถ่ายคู่พี่เขาหน่อย ถือไปถือไปถือไปอ่าถือไปถือไป
อ๋อมี Roblox ด้วยต้อง Roblox ไปดีจริงๆ
โอเคครับเพื่อน วันนี้ผมก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องโฟกัสแป๊บนึง เนี่ยครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ซาคุวันนะชาอัสนาเบิลนะครับตัวนี้ มากี่ตัวก็ขายหมดนะขายดีนะครับผมนี่ก็หยิบทันนะเหลือกล่องสุดท้ายพอดีเลย นี่นะครับชูรัมนะตัวนี้ ก็หยิบทันเหมือนกันนะสินค้าวันนี้กล่องมันจะบุบๆหน่อยนะ มีรอยหน่อยแต่ว่าข้างในเนื้องานก็ดีนะครับผม นี่เลยนะครับเฟรมนะ เฟรม เอส ดี Gundam ซี เอส นะครับผม เจ๋งมากเลยเฟรมนี่ก็ โอ้โห โคตรเบาข้างใน แล้วก็อีกตัวนะครับผมนี่ตัวนี้เลยพลาดไม่ได้ นี่นะครับตัวนี้ marasai นะโอเค โอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปนั่งคุยกันที่บ้านดีกว่าไปกันเลย โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับวันนี้นี่ตัวแรกเลยนะซื้อมาวันนี้นะชาร์อัสนาเบิลนะกล่องมันจะบุบๆหน่อยนะครับเพื่อนแต่ว่าของมันหายากนะดีมทอยเขาไปขุดมาจากตามห้างนะตาม shelf ต่างๆนะครับดูข้างในกันดีกว่า ผมว่าแล้ว ชิ้นส่วนมันมีหลุดออกมาบ้างนะครับแต่ผมก็ไม่ซีเรียสนะเพราะว่าดูแล้วมันก็ไม่ได้หักอะไรนะครับ ใช่นะชิ้นส่วนปกติดีนะเนื้องานดีอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะหลุดออกจากแผงนะครับ โอเค ซาคุวันนะชาสนาเบิลไฮเกต ตัวต่อมาเลยนะครับนี่ ยูนิภาคยูนิคอร์นนะฉลัมกันเลยนะบุบๆมาหน่อยนะ พวกนี้ อายุงานเยอะหน่อยตัวนี้ออกมาปีสองพันสิบสี่มั้งใช่ แต่สภาพข้างในโดยรวมดีดีเหมือนกันนะครับ โอเค ฉลัมนี่แพงกว่าตัวชายนะครับ ฉลัมการัส แล้วตัวนี้เลยครับผมอาริออสนี่นะครับอาริออสกันดั้มอันนี้ก็แย่งกันอยู่นะหายากอยู่แย่งกันโอ้โห แย่งกันตัวเลงเลยเมื่อกี้ นะครับ ตัวนี้เป็นเฟรมนะเฟรม เอส ดี นะครับผม เอส ดี ซี เอส นะ ผมซื้อมา ผมซื้อมาใส่เล่นกันนะ โอเค เอาไว้จะทำรีวิวนะครับพวกนี้ซื้อไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวซื้อไม่ทันนะ เหมือนเดิม ตบตีแย่งชิงกัน นะครับนี่ เอส ดี ซี เอส ตัวนี้นะเจ๋งอยู่ ครับ แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับผมพีคสุด marasai นะครับกลับมาอีกแล้วนะ ตัวนี้มันก็ออกมาเรื่อยๆนะสำหรับผมผมว่ามันออกมาเรื่อยๆนะแต่มันก็หายไปอยู่พักหนึ่งนะ marasai ตอนนี้เขา reproduct แล้วนะเป็นบันไดนำโกะนะครับป้ายฟ้า เดี๋ยวก็ทยอยออกมาเรื่อยๆครับเพื่อนราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ ตอนนี้มันอาจจะดูเหมือนของน้อยนะ ของมันอยู่บนเรือ <laughs> ล้อเล่นโอเค นี่จัดมาสองกล่องนะ อึ๊บ marasai นะ เดี๋ยวดูข้างในกัน อึ๊บ โอเคของใหม่เอี่ยมใหม่ใหม่กิ๊บกิ๊บ นะครับ marasai นะ โอเค marasai นี่ผมชอบเหมือนกันนะสวย จัดไปเลยสองกล่องนะครับเผื่อไว้กล่องนึง เผื่อไว้กล่องนึงเผื่อของมันหายากอีกนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าต้นคลิปเราก็ดูกันหมดแล้วเนี่ยไปเดินเล่นมาไปเช็คมาให้นะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบแปดนะครับโอเคครับผมถ้างั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.